โอเค
มีคนอยู่แถวนี้
ต่อเลยนะครับ
เออ
เมื่อกี้นะฮะเราไปทั้งหมดกี่ราศีแล้วไป4
มีน อ่ะ ไม่ดูละ
สี่แล้ว
ราศีแล้วนะครับก็จะมีมกรา
อ่ะ
ขอใช้นี้
กุมภามีนราศีมีนแล้วก็ราศีเมษอ่ะราศีต่อไปนะราศีต่อไปเดี๋ยวอาจารย์อุ้ยก็ยังจะใช้ไพ่ของอาจารย์โรเวนอยู่นะครับไพ่นี้นะคะนำเข้าจากสิงคโปร์
อันนั้นมันลายมองไม่ค่อยเห็น ไม่อยากเยอะ
เอ
นี่
อ
นำเข้าจากสิงคโปร์นะ
เออเดี๋ยวฉันจะใช้มั่ง
ใช่ใช่อาจารย์เขาจะเป็นแบบนายกสมาคมนะของ
อืมโอเค
ของ
ทาโร่ที่สิงคโปร์
อาจารย์
ไม่ธรรมดา
ใช่ใช่อาจารย์โร
โรเวนโร
โรเวน
เวนนะ
เวน
โรเวน
ครับนะ
เออ
อาจารย์เขาดีมากเลยนะไอเดีย
ออกสำเนียงด้วยค่ะอาจารย์โรเวน
อาจารย์โรเวน
โลเวน
นะอาจารย์โร
โรเวน
เออ
เวนนะฮะเขาออกไพ่ที่มีเป็นฉากอะอาจารย์
มีพลัง
อืม
ที่
อ่ะ
ยุทธหัตถีอะ
อายุทธ
อ๋อ
เป็น
อ๋อ
ชนช้าง
อาชนช้าง
ใช่เป็นชนช้างด้วยอาจารย์เขาออกแบบลงมาในไพ่ด้วยนะ
ยุทธหัตถี
อืม
โอเค
ครับเป็นยุทธหัตถีอ่ะ
อืม
อ่ะต่อไปเราไปเปิดกันเลย
โอเคฮะ อันนี้ครับรบกวนอาจารย์รัฐนิดนึงฮะสำหรับชาวราศีพฤษภ
เล่มนี้ไหม
พฤษภ
นะพฤษภแล้วนะทุกท่าน
อันนี้มันลายทำไป
ต่อไปพฤษภ
นะ เดินทางมาเร็วมากราศีพฤษภแล้วนะโห
ค่ะ
เมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าชาวราศีเมษนี่ขนลุกกันเลย
อันนี้ไม่ต้องใช้สมองเลย
อ่านง่าย
ทีเดียว
แหมไพ่สวยด้วยไงเมื่อกี้
นะ ไพ่สวยด้วยแล้วเขาบอกว่าราศีเมษ
ก็เลยดูแบบดวงดีดวงเปิดเนาะ
ดูจีนๆเนาะ
อ่ะมันเป็นราศีดวงเมืองของประเทศไทยแล้วด้วยนะ
อืมอืม
อ่ะโห มาแล้วค่ะอาจารย์อุ้ยเปิดให้เลยค่ะ
เอาแล้วโอ้สำหรับชาวราศีพฤษภนะ
พฤษภค่ะ
ชาวราศีพฤษภนะครับในห่วงช่วงปีหน้านะเป็นช่วงที่
โอ้ ปีหน้าน่าจะดีมากเลยเนี่ย
1ตัวเองต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของงานนี่ใครเซตเกี่ยวกับเรื่องของงานปีหน้าต้องนอกจากเราจะใช้ในเรื่องของเขาเรียกอะไรอารมณ์ความรู้สึกแล้วต้องใช้พละ
อืม
ยาโลสวย
กำลังกายนอกจากกำลังกายนะต้องใช้กำลังสมองด้วยเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีแห่งความพลิกผันเป็นปีแห่งการพัฒนาทั้งเรื่องความ
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
โอเค
รู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของงงเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือการวางความรู้สึกตัวเองให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางการงาน
ค่ะ
เพราะในห่วงช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยจริงอยู่ว่ามันไม่ได้กระทบมากหรอกแต่มันมีเกิดความแบบเขาเรียกอะไรเปลี่ยนเป็นช่วงๆของเขาอะปีที่แล้วอะมันเกิดเปลี่ยนแล้วก็ดีแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ดีแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ดีแต่
มีการเปลี่ยนแปลงใช่
อืม
ทิศทางของปีนี้ไพ่กำลังพูดถึงว่าอยากให้คุณหยุดชะงักเพื่อที่จะเตรียมวางแผนปีหน้าทั้งปีเพราะถ้าเกิดคุณไม่หยุดแล้วก็เตรียมตัววางแผนเนี่ย ปีหน้ามันจะเป็นเหมือนปี65เพราะลักษณะของไพ่เนี่ยมันยังไม่โดดเด่นแบบเด่นได้ชัดมันยังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่ได้คือมันยังมีเรื่องที่ตัวเองจะต้องปรับและยังต้อง
อืม
ปรับจูน
เปลี่ยนพอสมควรนะสำหรับในราศีพฤษภนะครับเพราะว่าคือถ้าอย่างเรื่องเงินเนี่ยถามว่าโอเคไหมมันมีเป็นในลักษณะของเข้ามาแล้วก็ต้องจ่ายไป
อืม
อืม
ในช่วงห่วง3 เดือนแรกแต่ช่วง3 เดือนหลังเนี่ยตั้งแต่ ไม่ใช่สิตั้งแต่กลางปีหลังเนาะมิถุนากรกฎาสิงหาลงไปปลายปีอ่ะเป็นทิศทางที่ดีของคุณนะปลายปีลงไปอ่ะตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหากันยายาวลงไปเพราะว่ามันน่าจะไปชนกับเดือนเกิดตัวเอง
อืม อืม
ค่ะ
อืม
แสดงว่าตั้งแต่มกราถึงมีนาเมษาพฤษภาเนี้ยช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะต้องใช้พละกำลังกายตัวเองพอสมควรด้วยความวัวมันเอาตัวเองอ่ะเข้า
อืม
เออ
สู้
ใช้แรง
ใช่ใช่
ใช้แรงใช้ความบึกบึนของตัวเองไพ่กำลังพูดถึงว่าบางทีอ่ะให้เชื่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง
เชื่อเซนส์
ให้เชื่อเรื่องเฮงบ้างให้เชื่อเรื่องเซนส์บ้างเพราะอะไรตัวเอง
ความรู้สึก อื
ใช่
มันใช้ตัวเองเยอะ แล้วห่วงช่วงเนี้ยชาวราศีพฤษภอ่ะมันเจ็บตัวบ่อย
อืม
ทำอะไรก็เจ็บตัวทำอะไรก็เหมือนแบบคือสมมติมีงานเป็นกลุ่มอ่ะก็ต้องได้ทำคนเดียว
อืม
เหมือนคิดหลายคนคิดเยอะๆนะฉันจะช่วยฉันจะช่วยพอถึงปลายทาง
ตอนลงมือทำคน
ทำคนเดียว
วันแมนโชว์
เดียว
ช่วงนี้มันเลยเหนื่อยแทนสำหรับชาวราศีพฤษภไงก็เลยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทิศทางที่ดีนะครับอาจจะต้องช่วงนี้นะมีโอกาสนะครับอาจารย์อุ้ยอยากจะให้ไปเขาเรียกอะไร
โชว์ ช้างขึ้นพระเนตรนะ
ไปพระพิฆเนศไป
แม่
อืม
ขอพรนะพระพิฆเนศพระแม่อุมานะมีโอกาสไปวัดแขก
อุมา พระกฤษณะ
นี่แล้วก็พระกิษณะเนี่ยเป็นเรื่องงานทั้งนั้นเลยนะเสริมเฮงเรื่องงานถ้าเกิดไปวัดแขกนะครับแล้วก็พญานาคด้วยใครอยู่ใกล้พญานาคไปขอพรพญานาคนี่หรือนี่
อืม พระกฤษณะ พญานาค
กษัตริย์ได้ค่ะ
กษัตริย์พระมหากษัตริย์
เขาเรียกอะไรมีโอกาสอะ
พระมหากษัตริย์
บูรพา
ไป
บูรพ
กษัตริย์
ที่อะไรนะ
ากษัตริย์
เอ่อ
อะไรนะเขาเรียก
อยุธยาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะที่อันนี้จะเป็น
ที่
บุร
แบบขอมขอมอ่ะ
ขอมอ่ะ
อืม
นคร
บุรีรัมย์มาเหรอ
บุรีรัมย์อ่ะ
บุรีรัมย์
เขาไปขอพรได้
อ๋อปราสาทหินพนม
ปราสาท
นะ
รุ้ง
หินพนมรุ้ง
ภาษาหิน
พนม
ปราสาท
พระ
รุ้งหิน
เขา
ศิวะ
พิมายไป
พิมาย
ใช่ใช่
ขอพรได้บางคนเนี่ยรู้ป่ะ
พระพรหม
เขาไปขอในเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์
ใช่ใช่
เนี่ยเพราะเขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับหินศิลาแรง
คนจีนทำเหรอเนี่ย
อืม
ทำไทย
นะเป็นเรื่องหินศิลาแรงเนี่ยช่วยเรื่องเงินเรื่องทรัพย์
สิงคโปร์
แต่ต้องมีความเชื่อนะคะเนี่ยบอกว่าต้องใส่ความเชื่อเข้าไปให้เต็มที่เห็นปะโฟกัส
แต่ต้องศรัทธาพอสมควร เพราะว่าเขาก็อย่างที่บอกไงเขาเชื่อตัวเขาเองอ่ะ
เขาคนวิทยาศาสตร์ชื่อตัว
อืม
เขาพฤษภอ่ะเขาเชื่อตัวเองถึงบอกว่าเขาใช้แรงตัวเอง
เองก็เข้าใจ
เขาดื้อเนาะ
เก่งไงเก่ง
เยอะ
เขาดื้อ
แต่เขาไม่ค่อยบวกเฮง
ใช่เขาเป็นคนเก่ง
เออเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าเฮงมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถู กอาจารย์อุ้ยเลยถึงบอกว่าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะต้องเอาเฮงมาเสริมตัวเองหน่อยเพราะตัวเองใช้แรงตัวเองมาตลอดเลยนะ
อืม ค่ะ
ไม่มันไม่ได้หมายถึงว่าเขาไปไหว้แล้วมันจะเฮงนะ
อืม
แต่หมายถึงว่าการไปไหว้มันคือการนอบน้อมจากจิตเรานั่นแหละ
ใช่ ถูก ใช่ครับ
เออ
ว่าเวลาที่เราไปทำอะไรก็ตามอุปสรรคมันจะได้น้อยอย่างน้อยที่เราไปไหว้อะเราไม่ขโมยตังค์ใครไปซื้อของเนาะ <laughs> เออเข้าใจไหมเราก็
ใช่ ถูก เราก็ใช้ตังตัวเอง
โอเค
ใช้ตังค์ตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกายวาจาใจที่เราออกมาก็อย่างน้อยก็ศีลห้าละนะอะไรอย่าง
ใช่ ถูก ใช่ใช่ หรือไม่
อืม
เงี้ยอืม
อีกอย่างนะครับถ้าไม่ใช่ feel ที่ชอบไปสักการะ
ค่ะ
อืม
แนะนำไหว้พระสวดมนต์อยู่กับตัวเอง
อยู่กับบ้าน
อืม
กรวดน้ำกับตัวเองก็ได้เพราะว่าไพ่อะขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จริงแต่ขึ้นรอบข้างแปลความหมายว่าเขาไม่ค่อยเชื่อ
วิเวก อืม อืม
ถ้าการที่ไม่ค่อยเชื่อตัวเองถ้าไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไหว้พ่อแม่ตัวเองก็ได้พระในบ้านพระอรหันต์ในบ้านปีนี้นะครับถ้าอยากดวงเฮงดวงดีมีโอกาสครับเอาพวงมาลัยนะไปไหว้คุณแม่
อืมอืม
พ่อแม่
เอาน้ำล้างเท้าขอขมา
ขอขมากรรม
มากรรมใช่
กรรมเพื่อให้เรื่องงานเรื่องเงินตัวเองมันราบรื่น
จะได้ล้าง
เสริมเฮง
คล่องตัวใช่เนี่ยดูเขาอยากได้รถใหม่อยากได้บ้านใหม่แต่ด้วยตัวเองต้องทำพลังงานเยอะ
ใช่ เงินหายากมากหายากแล้วก็เพื่อนฝูงบริวารแนะนำได้น้อยอาจจะต้องแบบว่าเปลี่ยนเหตุ
เงินก็หายาก นะ โอ้ใช่ บริวารก็สู้รบกันบ่อยนะ
เออเปลี่ยนเหตุ
อืม
เพราะว่ามันมีเหตุนะเอาเป็นว่าอาจารย์อุ้ยนะครับเป็นกำลังใจ
แนะนำ guideline แล้วกันช่วย
guideline ให้คร่าวๆแต่ว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีพฤษภนะเดี๋ยวจะบอกโอ้โหทำไมเมื่อกี้เมษมันมากเลยอาจารย์
จะได้ราบรื่น อืม เมนมันม
มัน
พอมาเป็นพฤษภทำไมเศร้าจัง
าก เหนื่อยอืดบอก
มันดูเหนื่อยเหนื่อย
ดูเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ
ไม่คือสตกดูเหนื่อยอืดนิดนึงอาจจะต้องแบบ
ใช่มันอื่นนิดนึงอาจจะ
ตาม
เออใช่
ต้องใช้แรง
ราศี
ใช้
นิดนึง
เขาเนาะ
แรงอืมตามราศี
เพราะด้วยความเขาเป็นราศีใหญ่ไง
เขาหาตังค์ยาก
อืม
เขาเลยรู้สึกมันเฝือดเคืองเยอะอ่ะเอาเป็นว่าอาจารย์อุ้ยให้เทคนิคให้วิธีการไปแล้วเนาะ
ด้วยปีหน้านะหาตังค์ยาก ไม่เป็นไร ไม่ก็นี่ไงสิ้นปีแล้วเอาตัวเองไปเข้าสวดมนต์ที่ไหนก็ได้ไม่งั้นก็ทำ
อ๋อ
บริจาควัวไถ่
เออ อะไร
นี่
วัวโคกระบือ
อย่างเงี้ ย
บริจาคนี้ก็ได้ทำชีวิตไถ่โค โยตี้
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่อาจารย์โอ้ย
โคกระบือ
กำลังไม่กระดิกเมื่อกี้กำลังจะตีดีเลยอะเออ
กำลังดีเลยเนี่ย โคกระบือนะครับนะก็ได้นะเสริมเฮงเสริมดวงนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะ